เลิกกันนะคะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เรียกว่านาทีนี้เพจเมาท์มอยต่างๆ ไม่ต้องปล่อยอักษรย่อกระซิบคำใบ้ว่าคู่รัก แอล จี บี ที คิว พลัส คู่ไหนต่างลบรูปคู่ออกจากโซเชียลแล้วล่ะค่ะ เพราะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมิกซ์ เฉลิมศรีออกมายอมรับเองว่าตัวเองได้เลิกกับฉลามจัส นักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยแล้ว พร้อมแจงสาเหตุไปต่อไม่ได้ เรื่องราวเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ โดยมิกซ์ เฉลิมศรีได้โพสต์ชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดผ่านเพจ Facebook คือใครจะว่าบอกเลิกแฟนแบบนี้คืองี่เง่าก็แล้วแต่ คือหลังกลับจากอเมริกา คือแมวนี่ป่วยหนักมากร้องไห้ทุกวัน จนเป็น panic ตัวแฟนเองก็เครียดเรื่องว่ายน้ำและดันมาขาห่างอีก ตอนแรกให้ห่างๆไม่อยากทะเลาะ จนเริ่มใจร้ายใส่กันมากขึ้น ทั้งๆที่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเขาช่างใจดีกับเรามาก หลังๆมีแต่อีโก้ใส่กัน ตอนแรกก็บอกเลิกแฟนเอาสะใจ แต่พอบอกปุ๊บ หมอโทรมาแมวแย่แล้ว ก็รีบไปโรงพยาบาล เลยลง close friend ว่าใครก็ได้มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย เพื่อนทุกคนมาหมดยกเว้นแฟน คือเสียใจมาก มึงอกหักบวกแมวตายที่สุดอะ เสียใจทั้งวันแบบไม่อยากคุย เลยลบรูปเพราะโกรธมาก จนเพื่อนเรากับเพื่อนเขาจัด match มาให้เจอคุยกัน คือแมวกูตายครั้งเดียวอะ คือเขาเคยบอกจะเลือกกูเป็นคนแรก แต่คืออะไร ใจมันสลายไปแล้วอะ ขอบคุณเพื่อนๆที่อยากให้คบกันต่อ แต่สภาพหัวใจกูไม่พร้อมรู้สึกอะไรแล้วจริงๆ ไม่อยากทนอยู่และเกลียดกันไปเรื่อย ถ้ามันคิดถึงกันมากๆ และนี่ดีขึ้นค่อยว่ากัน พร้อมอย่างแนบห้องแชทที่ฉลามจัดก็เหมือนยังพยายามอ้อนง้ออย่างต่อเนื่อง โดยฉลามจัดได้ทักมาบอกว่าขอบคุณนะแฟน เขาจะถึงแล้วครับ รถติด วันนี้ฟ้าเริ่มสดใสนะ ซึ่งมิกก็ตอบกลับไปว่าซ้อมเรียกชื่อได้แล้ว ฉันโสด ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ มิกโพสต์สตอรี่ IG ขณะฉลามจัดในสภาพขาหักพยายามมาง้อ ซึ่งมิกก็กล่าวย้ำชัดถึงการตัดสินใจม้วนเดียวจบว่าเราเลิกกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่จัดแมทให้เคลียร์กันนะคะ แต่ดิฉันเลือกแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าจะเอาที่ฉันตัดสินใจก็คือ เลิกกันนะคะ ก็แบบเออมาแจ้งให้ทราบเฉยแต่ก็เป็นเพื่อนกัน
รุ่นพี่แล้วกัน ขอเป็นน้อง
อุบาทก็นั่นแหละ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ท่ามกลางแฟนๆที่ตามเชียร์คู่นี้ต่างใจหายไม่น้อย หลังได้ทราบข่าวเศร้าในวันนี้ค่ะ เพราะต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เป็นคู่ แอล จี บี ที คิว พลัส ที่หลายคนอิจฉาอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียว เพราะไม่ว่ามีเรื่องราวดราม่าหนักหนามาก่อนหน้านี้ ก็ยังเห็นจับมือกันแน่น รักกันดีไร้ปัญหา พร้อมหวังเล็กๆว่าอยากให้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจ และกลับมา return รักอีกครั้งค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ